ผอมง่ายๆ สิบ เท่าด้วย ห้า เทคนิคการเร่งสปีดการทำ Intermittent Fasting ครับสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่อง Intermittent Fasting หรือ ไอ เอฟ นั่นเองครับ ผอมง่ายๆ สิบ เท่าด้วย ห้า เทคนิคการเร่งสปีดการทำ Intermittent Fasting ครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ สาม นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของ Intermittent Fasting นั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันถือว่าสุดยอดจริงๆนะ มันเป็นการแค่หยุดทานอาหารช่วงหนึ่งแล้วก็ทานอาหารช่วงหนึ่ง ซึ่งอาหารที่ท่านทานเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ท่านกลับมีน้ำหนักลดลง รวมทั้งมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องทานอาหารเสริมแม้แต่นิดเดียว คือไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเติมอ่ะ อาหารเสริมเนี่ยบางทีอ่ะท่านไปเข้าคอร์สอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ให้กินตั้งแต่เช้ายันเย็น แล้วก็กินมันทั้งเดือนทั้งปีนะครับ ก็เป็นหมดเป็นเป็นแสนอ่ะนะเออใครหมดไปเป็นแสนก็เขียนมาในนี้หน่อยว่ากินมากี่เดือนกินมากี่ปีแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องคิดงี้ฮะว่าถ้าเราจะต้องลดความอ้วนด้วยการกินอาหารเสริมไปตลอดชีวิตเนี่ยแม่มันเหมือนโดนทรมานยังไงก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นลองเปิดโอกาสลองทำ intermittent fasting ดูครับ ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องเปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนแค่เทคนิคและวิธีการทานอาหารนั่นเองครับคราวนี้เรื่องของ intermittent fasting นั้นเนี่ยผมได้สอนไว้เยอะแล้วนะครับ ทั้งในคอร์สออนไลน์ส่วนตัว แล้วก็ทั้งในคอร์สที่ฟรีใน Doctor Top Channel นะครับ มีเป็น สิบ สิบ คลิปเลย ใน Doctor Top Channel เนี่ยมีอยู่ทั้งสิ้นน่าจะตอนนี้สัก เจ็ดร้อยห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับอะไรที่ ดีต่อร่างกายของท่านและปฏิบัติตามได้ง่ายนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเร่งสปีด Intermittent Fasting หรือ ไอ เอฟ นั่นเองครับ ข้อแรกครับ การที่ท่านจะเร่งสปีดหรือทำให้ Intermittent Fasting นั้นได้ผลดีขึ้นนะครับ จะต้องระมัดระวังเรื่องของการ overeating หรือการทานมากผิดปกตินะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับ ปกติ Intermittent Fasting เนี่ยท่านทานอย่างเดิม เหมือนที่ท่านทานมาเลย แคลอรี่เท่าเดิมเป๊ะ ถ้าใครสายนับแคลอรี่อยากจะนับก็นับนะครับ ไม่ว่ากันนะฮะ แต่ผมไม่เคยนับ <laughs> นะครับคราวนี้เนี่ยเรื่องของการระวัง overeating มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าการทำ intermittent fasting เนี่ยบางทีเนี่ยเราลดระยะเวลาทานเนี่ยเหลือ แปดถึงสิบ ชั่วโมง แล้วไม่ทานเนี่ยประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เราเหลือเวลาทานอยู่ประมาณสัก สอง มื้อใช่ไหมครับ ทาน สอง มื้อ ซึ่งก็ปกติดีนะครับ มนุษย์ไม่จำเป็นต้องทาน สาม มื้อนะครับ ทาน สอง มื้อก็ได้ครับ ทานมื้อเดียวก็ได้ครับ ไม่ผิดกฎหมาย แถมสุขภาพดีด้วยนะครับ คราวนี้พอเราทาน สอง มื้อปุ๊บเนี่ยเราก็มัก หรืออาจจะหิวตอนกลางนะครับก็คือทานมื้อแรกแล้วก็ไปมื้อที่สองเช่นทานมื้อแรก สิบโมงเช้าแล้วมื้อที่สอง หกโมงเย็นมันไปหิวซะตอนบ่ายสองแบบนี้เนี่ยเราแก้ไขด้วยการกินเยอะกว่าเดิม ในมื้อที่หนึ่งและมื้อที่สองอย่างนี้ใช่ไหมครับแบบนี้อาจจะทำให้เรากินมากกว่าปกติก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากทำให้มันง่ายขึ้นตรงมื้อกลางเนี่ยแหละครับให้เราเสริมสลัดผัก ไปนะครับแทนที่เราจะไปกิน overeating ในมื้อที่หนึ่งเพื่อไม่ให้เราหิวตอนมื้อกลางวันเนี่ยนะครับมื้อที่สองเนี่ยนะครับระหว่างมื้อเนี่ยนะครับให้เรากินสลัดผักเพิ่มเข้าไปแต่สลัดผักเนี่ยจะต้องเป็นผัก เป็นหลักเลยนะครับอาจจะมีน้ำมันมะกอกนิดหน่อยหรือว่า balsamic sauce ให้มีรสเปรี้ยวนิดหน่อยแต่เราจะไม่ใส่โปรตีนเราจะไม่ใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปเพราะมันจะกระตุ้นอินซูลินมากเกินแบบนี้จะทำให้ท่านผ่านการทำ ไอ เอฟ ในช่วงแรกอย่างไม่ลำบากนักแล้วก็ทำให้ได้ผลของ ไอ เอฟ ดีอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับ มาดูเทคนิคที่สองกันครับเทคนิคที่สองนั่นก็คือแนะนำให้ทำไปทีละนิดหรือทำทีละ step นั่นเองครับโดยปกติเวลาเราเริ่มเข้าโหมดการลดน้ำหนักการคุมอาหารโดยเฉพาะการเปลี่ยนวิธีการคุมอาหารเนี่ยเราจะเป็นไงฮะจะคึกคักจะตื่นเต้นจะใส่พลังไปเต็มที่แบบมีร้อยใส่ร้อยยี่สิบแบบนี้ครับส่วนใหญ่ล้มเหลวหมดครับเพราะว่าเราใช้พลังงานมากเกินไปและยิ่งเป็นข้อเสียที่คาดไม่ถึงของการทำ intermittent fasting ครับคือแรกๆเนี่ย intermittent fasting เนี่ยมีทั้งการที่หยุดอาหาร สิบสอง ชั่วโมง สิบสี่ ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังมีนะครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงยังมี ถ้าท่านมาถึงท่านแบบโหไม่เคยพักการทานอาหารเลยท่านไม่ทานอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือสัก ยี่สิบ ชั่วโมงทานวันละมื้ออย่างเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำตาลในร่างกายของท่านสวิงทำให้คอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งเมื่อคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งก็จะเกิดความเครียดในร่างกายเกิดขึ้นนะครับคอร์ติซอลฮอร์โมนสูงทำให้เกิดภาวะอ้วนได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งท่านพยายามมากเกินไปแต่ร่างกายเกิดภาวะเครียดนะครับน้ำตาลมีการสวิงเพราะว่าร่างกายยังปรับตัวไม่ได้นะครับค่อนข้างอันตรายนะครับอาจจะเกิดภาวะน้ำตาลต่ำรุนแรงได้ถึงกับหามเข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากได้ผลของ intermittent fasting ที่ดีแนะนำให้เริ่มจาก สิบสอง ชั่วโมงคือหยุดทาน สิบสอง ชั่วโมงทาน สิบสอง ชั่วโมงหลังจากนั้นเป็น สิบสี่ หยุดทาน สิบสี่ แล้วก็ทาน สิบ ชั่วโมงแล้วก็กระเถิบมาอีกเป็น สิบหก แล้วก็ทาน แปด ชั่วโมงอ่าแล้วก็ หยุด สิบแปด ชั่วโมงแล้วก็ทาน หก ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ของผมเนี่ยพอ ทุกอย่างลงตัวแล้วผม ก็ทาน สิบหกทับแปด ตลอดก็คือหมายถึงว่าหยุดทาน สิบหก ชั่วโมงแต่ทาน แปด ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับก็ทานอย่างนี้มาหลายปีแล้วซึ่งก็รู้สึกดีไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับทานข้าวเช้าตอน สิบโมงนะครับแล้วก็ทานข้าวเย็น หกโมงเย็นนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่สามครับนั่นก็คือเรื่องของการทานโพแทสเซียมให้เพียงพอครับต้องบอกเลยว่าโพแทสเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆที่ร่างกายเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ใช้ควบคุมกระบวนการต่างๆในร่างกายรวมทั้งฮอร์โมนอินซูลินนะครับถ้าเรามีเขาเรียกว่าปริมาณโพแทสเซียมที่เหมาะสมก็คือวันหนึ่งเนี่ยท่านต้องได้โพแทสเซียมเนี่ยประมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ห้าพัน มิลลิกรัมต่อวันซึ่งเยอะพอสมควรนะครับก็คือผักใบเขียวประมาณ เจ็ดถึงสิบ ถ้วยเล็กนะครับแบบนี้แหละครับถึงจะมีโพแทสเซียมเพียงพอถ้าท่านขาดโพแทสเซียมนะครับการควบคุมฮอร์โมนต่างๆนะครับการเผาผลาญต่างๆจะแย่ลงเพราะฉะนั้นแล้วผมจึงแนะนำนะครับให้เพิ่มโพแทสเซียมอย่างเพียงพอจากผักใบเขียวถ้าเกิดรู้สึกว่าทานได้ไม่พอเพียงจริงๆนะครับการทาน เอ ซี วี หรือ Apple Cider Vinegar นะครับเป็นเขาเรียกน้ำส้มสายชูหมักจาก Apple เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มโพแทสเซียมได้อย่างยอดเยี่ยมและทำให้ระบบขับถ่ายดีระบบขับถ่ายดีร่างกายไม่เครียดน้ำหนักลดลงได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งเราจะสดใสกระปรี้กระเปร่าด้วยครับ มาต่อกันข้อที่สี่ครับนั่นก็คือการนอนเพิ่มครับต้องใช้คำว่าการนอนเพิ่มนะครับคืองี้ฮะคนส่วนใหญ่อะนอนไม่พอนะครับแต่ถ้าท่านนอนพออยู่แล้วมันก็ไม่ต้องนอนเพิ่มนอนพอคืออะไรคือนอนได้ทั้งปริมาณและนอนได้ทั้งคุณภาพครับปริมาณคือประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงเฉลี่ยคือ แปด ชั่วโมงคุณภาพคือจะต้องมีหลับลึกที่พอเพียงนะครับบางคนนอนได้ แปด ชั่วโมงนอนได้ สิบ ชั่วโมงคุณภาพไม่ดีบางคนนอนคุณภาพดีแต่เหลือนอนสัก สี่ห้า ชั่วโมงอย่างนี้ไม่ได้ต้องพอทั้งสองอย่างคราวนี้ถ้าชีวิตประจำวันมันนอนเพิ่มไม่ได้จะนอนตอนไหนก็ต้องใช้การ napping หรือการงีบครับช่วงตอนเที่ยงนะครับผมแนะนำให้ napping ประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีห้ามเกิน หนึ่ง ชั่วโมงเด็ดขาดนะครับท่านจะต้องเลิกเล่นโทรศัพท์หลับตาพักผ่อนนะครับแล้วก็อาจจะนั่งสมาธิก็ได้หรืออะไรก็ได้ขอเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันนะครับจะมีค่าเท่ากับท่านได้นอนพักผ่อนเพิ่มเติมเนี่ยประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเผาผลาญได้ดีขึ้นนะครับความเครียดลดลงคือง่ายๆว่าความเครียดลดลงคอร์ติซอลฮอร์โมนลดลงจะควบคุมอินซูลินได้ดีขึ้นควบคุมอินซูลินได้ดีขึ้นชีวิตดีขึ้นทำ fasting ได้อย่างยอดเยี่ยมและท่านก็จะผอมลงง่ายกว่าเดิม สิบ เท่านั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่ห้าครับนั่นก็คือออกกำลังกายให้พอดีและถูกต้องเหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการครับต้องบอกงี้ก่อนครับว่าการออกกำลังกายนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับแต่ถ้าเราออกมากเกินไปจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับการลดน้ำหนักลดความอ้วนและสุขภาพครับ ถามว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าการออกกำลังกายมากเกินไปทำให้กล้ามเนื้อสลายนะครับทำให้ร่างกายเกิดภาวะเครียดจนเกินไปไม่มีวันพักไม่ได้พักผ่อนอะไรเลยเมื่อร่างกายเกิดภาวะเครียดนะครับคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งควบคุมอินซูลินได้ยากแบบนี้ครับทั้งดื้ออินซูลินทั้งเสี่ยงเบาหวานเสี่ยงความดันเสี่ยงไขมันรวมทั้งนะครับน้ำหนักก็จะลดลงยากกว่าเดิมนะครับแต่ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้ให้ห้ามออกกำลังกายนะเพียงแต่ว่าให้เลือกการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับ อันดับแรกท่านควรที่จะมี daily activity หรือการเดินไปเดินมาทั้งวันเนี่ยอย่างน้อย ห้าพัน ถึง แปดพันเก้า นะครับเพื่อให้ร่างกายเรากระชุ่มกระชวย ส่วนการออกกำลังกายเพิ่มเพื่อให้ intermittent fasting นั้นเนี่ยทวีคูณ ความเขาเรียกว่า ผลของการลดความอ้วนเนี่ยก็คือการเพิ่ม High Intensity Interval Training หรือการออกกำลังกายแบบหนักหน่วงแต่ใช้ระยะเวลาสั้นนะครับ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับสัปดาห์ละเพียง หนึ่งถึงสอง วันไม่เกินนี้ หรือท่านบางท่านนะครับอาจจะเลือก Weight Training ก็แนะนำประมาณสักสัปดาห์ละสองวันนะครับแบบสบายๆนะครับอย่าหักโหมจนเกินไปทำแบบนี้ครับโอกาสที่ท่านจะลดน้ำหนักได้เนี่ยมีเยอะมากกว่าการที่ท่านเนี่ยไปวิ่งแบบวันหนึ่งสิบกิโลติดกันเจ็ดวันนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะพัฒนาขึ้นจะมีกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นจะเผาผลาญได้ดีขึ้น ก็จะต้องมีเวลาในการพักหรือเขาเรียกว่า recovery period นะครับจากการออกกำลังกายนั่นเองถ้าท่านไม่มีเวลาพักร่างกายจะเครียดมากและร่างกายจะรู้สึกว่าโดนทำร้ายอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับร่างกายหลั่งคอร์ติซอลฮอร์โมนตลอดอินซูลินมีปัญหาตลอดการควบคุมน้ำตาลแย่ตลอดเพราะฉะนั้นบางท่านจะพบว่าแม้พยายามมากเท่าไหร่กลับแย่ลงกว่าเดิมนั่นแหละครับความรู้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะทำให้เรามีสุขภาพดีครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับผอมลงง่ายๆสิบเท่าด้วยห้าเทคนิคเร่งพลัง Intermittent Fasting หรือ ไอ เอฟ ของเรานั่นเองครับก็ต้องบอกว่า ไอ เอฟ เนี่ยผมสอนมาเต็มไปหมดเลยนะครับใน Doctor Top Channel นะครับโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือเรื่องของการทานอาหารสลับหยุดทานอาหารโดยท่านจะลดน้ำหนักแบบไหนก็ได้จะเป็น low carb diet low fat diet Atkins diet paleo diet อะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะแต่มีช่วงหยุดทานอาหารมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปต่อวันแค่นี้ท่านก็จะผอมลงง่ายกว่าเดิมแล้วครับคราวนี้เราอยากจะใส่พลังเข้าไปในเทคนิค intermittent fasting อีกโดยการทำห้าอย่างนี้ครับอย่างแรกครับท่านจะต้องระวังการ overeating หรือการทานมากกว่าปกติในแต่ละมื้อเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเราทำ intermittent fasting เนี่ยบางท่านเนี่ยจะเหลือเวลาทานอาหารเพียงแค่สองมื้อแต่ว่ามีระยะระยะห่างของมื้อเนี่ยยาวนานอาจจะสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงบางทีมันหิวกลางมื้อไงท่านก็กินไอ้มื้อแรกซะเต็มที่เลยแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเกิดในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ทำไปนานๆเนี่ยท่านจะไม่ค่อยหิวแล้วครับ เพราะนั้นเนี่ยในช่วงแรกระหว่างกลางมื้อเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทาน ขนมทานอาหารแต่แนะนำให้ทานเป็นสลัดนะครับสลัดผักจะช่วยให้เราอิ่มนะครับไม่หิวไม่โหยและไม่จำเป็นที่จะต้องทานมากในมื้อที่หนึ่งหรือมื้อที่สองนะครับก็คือในระหว่างมื้อเราทานสลัดได้น้ำสลัดแนะนำอาจจะเป็นน้ำมันมะกอกนิดหน่อยแล้วก็อาจจะเป็น balsamic sauce นิดหน่อยแต่ไม่แนะนำให้เป็นไขมันสูงไม่แนะนำให้เติมไก่ไม่แนะนำให้เติมชีสเน้นเป็นผักอย่างเดียวนะครับก็จะทำให้การทำ intermittent fasting ของท่านนั้นเนี่ยยอดเยี่ยมขึ้นอย่างมากครับ ส่วนข้อที่สองนะครับแนะนำให้ทำ ไอ เอฟ แบบทีละขั้นทีละขั้นทีละนิด คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเริ่มทำการลดน้ำหนักเนี่ยมักจะฮึกเหิมนะครับเอาเต็มที่จัดเต็มที่มีร้อยใส่ร้อยยี่สิบแต่ไม่เหมาะสมกับการทำ ไอ เอฟ ครับ ไอ เอฟ เนี่ยถ้าเรามีแรงร้อยหนึ่งให้ใส่ไปก่อน แปดสิบ แบบนี้จะดีกว่านะครับคือง่ายๆว่าให้เริ่มต้นด้วยการหยุดทานอาหาร สิบสอง ชั่วโมงแล้วทาน สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็มาเพิ่มเป็นหยุดทานอาหาร สิบสี่ ชั่วโมงเพิ่มเป็นหยุดทานอาหาร สิบหก ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมงนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าท่านจะพอใจหรือ happy ที่เท่าไหร่ผม happy ที่หยุดทาน สิบหก ชั่วโมงและทานอาหาร แปด ชั่วโมงทานอาหารเช้าและเที่ยงรวมกันที่ สิบโมงเช้าและทานอาหารเย็นตอน หกโมงเย็นอันนี้คือสไตล์ที่ผมทำแล้วก็ทำได้ตลอดชีวิตทำมาหลายปีแล้วและชีวิตก็ดีมากๆผลแลบผลเลือดก็ดีมากๆไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือดีจริงๆนะฮะอันนี้ก็คือทำไปทีละ step ถ้าท่านไม่ทำตาม step มาถึงหยุดทานอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแป๊บเดียวท่านเลิกครับเพราะว่าน้ำตาลท่านจะสวิงท่านจะเครียดท่านจะทำไม่ได้และท่านจะท้อแท้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งที่ยากจนเกินไปแต่เราจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งที่เหมาะสมและต้องทำอย่างมีความรู้ด้วยครับมาต่อกันข้อที่สามครับอันนี้เป็นสารอาหารที่สำคัญครับเป็นแร่ธาตุที่สำคัญนั่นก็คือโพแทสเซียมต้องเติมโพแทสเซียมให้เพียงพอต่อวันจะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีโพแทสเซียมอยู่ในไหนนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราต้องการโพแทสเซียมประมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับเฉลี่ยนะครับโพแทสเซียมอยู่ในผักใบเขียวเท่าไหร่ถึงพอ วันละ เจ็ดถึงสิบ ถ้วยถ้วยเท่านี้ครับวันละ เจ็ดถึงสิบ ถ้วยนะครับก็สลัดจานใหญ่ประมาณ สาม จานนะครับก็ท่านจะทำเป็นผัดผักก็ได้หรือว่าจะทำผักสลัดก็ได้แบ่งครึ่งกันนะครับถ้าทานไม่พออาจจะเพิ่มด้วย Apple Cider Vinegar นะครับหรือว่าเรียกว่า เอ ซี วี ซึ่งผมสอนไว้ใน Doctor Top Channel ลองไป search หาดูคำว่า เอ ซี วี ได้นะครับ โอเคครับมาต่อกันข้อที่สี่ครับนั่นก็คือการนอนเพิ่มอย่างถูกต้องคนปกติมักจะนอนไม่พอหรอกครับคนทั่วไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเพิ่มทั้งปริมาณและเพิ่มทั้งคุณภาพนะครับเวลาปริมาณที่พอคือ เจ็ดถึงเก้า คุณภาพที่ดีคือมีหลับลึกที่เพียงพอ คราวนี้ถ้าเกิดมันไม่พอจริงๆผมแนะนำให้เพิ่มการแอบงีบหลับหรือที่เรียกว่า napping อย่างน้อยประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีแต่ห้ามเกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเกิน หนึ่ง ชั่วโมงจะไม่ดีนะครับจะเวียนหัวเพราะฉะนั้นในช่วงสักเที่ยงถึงบ่ายโมงถ้ามีเวลาอยากจะให้งีบสัก ยี่สิบ นาทีนะครับก็จะทำให้เรา fresh ขึ้นนะครับเทียบได้กับนอนประมาณสัก สองถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอันนี้ดีมากๆแนะนำและมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับนั่นก็คือออกกำลังกายอย่างถูกต้องคือไม่มากไปและไม่น้อยไปแนะนำเป็นออกกำลังกายแบบ High Interval Intensity Training นะครับคือหนักนะครับสลับเบานะครับหรือ Weight Training สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับไม่ต้องเยอะเกินไปขอให้มีเวลาพักผ่อนถ้าท่านไม่มีเวลาพักผ่อนกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อสลายร่างกายเครียดจะยิ่งอ้วนขึ้นครับและนี่ก็คือ ห้า เทคนิคที่จะทำให้ Intermittent Fasting ของท่านนั้นมีผลขึ้น สิบ เท่านั่นเองครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย
วิกฤตโควิด ยิ่งช้า ยิ่งสูญเสีย ถ้าเราสามารถประเมินความเสี่ยงได้เร็ว คัดกรองผู้ป่วยได้เร็วขึ้น เท่ากับจะช่วยให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วขึ้น ช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อ และลดการสูญเสียชีวิตได้
และข้อดีของการมีคุณหมอใกล้ๆตัว คือเราสามารถปรึกษาเรื่องโควิดได้ทันทีเลยค่ะ ได้คำตอบทุกข้อสงสัย เช่น เราเสี่ยงแค่ไหน ต้องทำยังไงต่อ ที่สำคัญคือปรึกษาคุณหมอได้ทุกที่ ทุกเวลา เหมือนอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอค่ะ แค่โหลดแอป Doctor A to Z ลงทะเบียน เลือกให้คำปรึกษาโควิดฟรี เลือกแพทย์ เริ่มคุยกับคุณหมอได้เลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งช่องทางในแบบ Fast Lane เพื่อช่วยให้ทุกอย่างเร็วขึ้น ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดความเสี่ยง ลดความสูญเสีย เพิ่มโอกาสการรอดชีวิต จากทีมแพทย์โควิดจิตอาสาในมือคุณกว่า สี่ร้อย ชีวิต เราจะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกัน